โอ้มาบ้านอาตุ้มของเล่นเต็มเลย จริงๆเจคอบก็มีนะเลโก้แบบเนี้ย แต่เจคอบแยกชิ้นส่วนหมดเลยใช่ไหม มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
น้องไก่
โอเค โอ้โห มันมีแสงด้วยโอ้แสงสีฟ้าด้วย อันนี้มีอะไรนะเจคอบมีอะไรนะ
เดอ
เลเซอร์ โอ้ไหนยิงสิ โอ้โหอีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึงอ่ะเป็นยังไงยิงสิ ยิงไหนยิงแล้วเป็นยังไง โอ้มีเลเซอร์ด้วย มีเลเซอร์สีแดงด้วย อ๋อ
หนูอมหน้าอาบป๊าด้วย
โอ้ มีตรงหน้าผากด้วยเหรอ
หนูอมหน้าอาบป๊า
หยุดนะ ชงเชงชงเชง
มาแบ่ง
มาชงเชงกันชงเชง <laughs> จะได้ไปคนละกระบอกไปลุย
ไหนยังไง
ชงเชงกันดิชงเชงกันดิ <laughs> มีปืนไปชงเชงกัน <laughs> โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว นี่คลังแสง อ้าวปืนหายหมดแล้ว เอาไว้นวดหน้าได้ไหนกดสิ เออนวดหน้าได้ไหมแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ เอาไว้นวดหน้าได้ดูดิ
นวดหน้าด้วย นวดหน้า
ใช่เอาไว้นวดหน้าได้ นวดหน้าเหรอ
ได้
ยายดูเร็วเอาไว้นวดหน้า นวดหน้าได้
นี่ก็ออกเงินหน่อยได้ไหมอันนั้นอ่ะ
จะได้ลองเอาไว้นวดหน้าสิ นวดหน้าสิ
爸爸，恩爱，恩爱，爱。